เปิดจำนวนเงินที่เมย์พิชญนาฏทำข้อสัญญาตกลงกับอั้มพัชราภา ใครแต่งงานก่อนต้องจ่ายให้อีกฝ่าย บอกเลยงานนี้มีเฮ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดี เมื่อนักแสดงสาวอย่างเมย์พิชญนาฏนั้น ได้ประกาศแต่งงานฟ้าผ่ากับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก หลังคบหาดูใจกันมานานเกือบเจ็ดปี ซึ่งก่อนหน้านี้เมย์พิชญนาฏอวดโฉมแรกสวมชุดพรีเวดดิ้งเป็นเจ้าสาวไฮโซหมื่นล้านหลังถูกขอแต่งงานและล่าสุดทางด้านเมย์พิชญนาฏเผยข้อตกลงที่สัญญาเอาไว้กับอั้มพัชราภา ใครแต่งงานก่อนต้องจ่าย โดยทางด้านเมย์พิชญนาฏได้แต่งงานก่อนเลยต้องจ่ายให้กับสาวอั้มพัชราภา เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าอั้มพัชราภารับทรัพย์เต็มๆ แต่ทั้งนี้ชาวเน็ตบอกว่าสิ่งที่อั้มพัชราภาจะให้เมย์พิชญนาฏเป็นของขวัญงานแต่งมูลค่าเกิน หนึ่งแสน อย่างแน่นอนค่ะ